สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ แม่จ๋าวันนี้ลูกมีงานของสาวไซส์เล็กค่ะ มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่อกอยู่ที่ 42 นิ้วนะคะ แม่จ๋านี่เลย ใครจะใส่ทำงานใส่ออกงานก็ได้หมดเลยค่ะแม่ ช่วงคอของเขาจะเป็นงานทรงคอปีน แต่คอไม่ปิดนะแม่นะ ด้านหลังจะเป็นงานกระดุมค่ะ ใส่แบบสบายๆชิลๆเลย แล้วก็เป็นงานผ้าไหมอิตาลี ปลายแขนนี่แม่เก๋ไก๋มากๆเลยนะ ใครจะใส่เป็นงานแขนยาวค่ะ ปลายแขนของเขาจะเป็นงานปลายแขนสไตล์งานแบบงานบอลลูนนะคะ แม่จ๋าน่ารักมากๆเลย อก 42 ยาว 24 ค่ะแม่ แล้วราคาก็น่ารักไปอีก 199 บาทเท่านั้นเลยค่ะ คุณแม่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยเนาะแม่เนาะว่านะคะมีสีอะไรกันบ้างค่ะ สีแรกค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้คุณแม่สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ว่าแม่อยากได้สีชมพู ชมพูอ่อนๆหวานๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะแม่ ตัวนี้สีชมพูค่ะแม่จ๋าต่อด้วยเลยนะคะ จะมีสีเหลือง ขออนุญาตเรียกว่าเหลืองนะ แต่มันจะออกเป็นโทนแบบเหลืองอ่อนๆเหลืองครีมๆนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีเหลืองค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักเช่นกันนะคะ แม่จ๋าอก 42 นิ้วนะแม่นะ ไม่ว่าแม่จะใส่เป็นงานเสื้อตัวปล่อย หรือว่าแม่จะใส่เป็นงานนี่เลยแม่ ใส่ทับในก็เก๋คู่กับกางเกง กระโปรงผ้าถุงได้หมดเลยค่ะแม่นะคะ ตัวนี้สีเหลืองค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีขาว สีขาวก็เลิศ สีขาวก็สวยขาวใส่เข้าวัดทำบุญ ใส่คู่กับผ้าถุงนะคะ เนื้อผ้าไม่บางเลยค่ะ ตัวนี้สีขาว แม่แม่ท่านไหนที่สนใจรับนะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีดำสีดำนะคะ แม่จ๋าลายดอกสีส้ม สวยเก๋น่ารักกันอีกหนึ่งรายการค่ะ ด้านหลังจะเป็นงานกระดุมสามารถใส่แบบสวมหัวได้สบายๆเลยแม่ ตัวนี้สีดำนะคะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีกรมค่ะ สีกรมก็คือตัวที่ลูกใส่ เดี๋ยวนะแม่นะ สีกรมก็คือตัวที่ลูกใส่ค่ะ นี่เลย สีกรมสามารถใส่กับงานกางเกงได้ทุกสี ไม่ว่ากางเกงสีขาวก็ใส่ได้ กางเกงสีน้ำตาล สีส้ม สีแดง ก็ใส่ได้หมด เพราะว่าสีกรมมันกลมกลืนนะคะ แม่จ๋าไปกับสีทุกสีกันเลยค่ะนะคะ ก็สำหรับ EP 224 นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะแม่ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาคุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินนะ ว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว EP 224 แล้วก็ตามด้วยสีค่ะแม่ จะมีสีชมพู สีเหลือง สีกรมค่ะ สีขาวแล้วก็สีดำ หรือว่าใครที่อยู่ทาง Line แอดค่ะคุณแม่จ๋า ก็สั่งซื้อทาง Line แอดได้เลย ช่องทางทาง Line แอดจะเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุด คือแม่แคปหน้าจอค่ะนะคะ น้องแอดมินเขาจะทราบเลยว่าเป็นสินค้าของใครที่รีวิวอยู่ บางทีแม่ๆก็ยังจำสลับว่าน้องแก้วแม่บีคนไหนนะ อะไรแบบนี้นะคะ แม่จ๋าก็หลักๆแล้วอะค่ะ แม่ EP จะอยู่ข้างบน ยึดข้างบนเป็นหลักว่า EP 224 แล้วก็น้องแก้วคือคนรีวิวนะคะ แม่จ๋ารีวิวอยู่ค่ะ ฝากติดตามช่องแม่บีเอนจอยนะคะ แม่จ๋าไม่ว่าจะเป็นการลงคลิป หรือว่าแม่ใหม่แม่ท่านไหนที่สะดวกนะคะ แม่จ๋าดูไลฟ์สด เรามีไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นค่ะแม่ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แม่จ๋าที่เราจะมีแค่2ไลฟ์เช้ากับกลางวันค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแม่เอ้ยแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าลูกต้องขอกราบลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ คุณแม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ